ขอพูดในกรณีของกรณีเอ่อทิดไพรวัลย์นะคะ ทิดมหาทิดไพรวัลย์แหละเนาะนะคะ ว่าจากกรณีเมื่อวานนะคะที่มีการเอ่อออกรายการนินทาประเทศไทยกับนาเน็กนะคะ นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกได้ดูคลิปใน TikTok ก่อน แล้วก็มีคนคอมเมนต์ในหลายกระแสเลยแหละ แต่ทีนี้ได้ไปดูใน YouTube ที่เป็นต้นคลิปจริงๆนะคะ เนื้อหาจริงๆเนี่ยบอกตรงว่ารู้สึกเห็นใจ คุณไพรวัลย์เรียกว่าทิดไพรวัลย์แล้วกันคุณไพรวัลย์มากๆ เพราะว่าคือเขาจริงๆเขาเป็นฆราวาสมือใหม่นะคะ แล้วก็ถามว่าจริงๆอ่ะ มองแกในมุมที่แกเป็นมนุษยชนคนหนึ่งอ่ะที่แกถูกกระทำแกถูกคอมเมนต์เยอะแกถูกความคาดหวังจากสังคมอะค่ะมันก็ทำให้แกแบบหลุดไงคือไม่คือเหมือนกับว่ามันยากที่จะ handle ได้นะคะส่วนตัวเนี่ยฟังหลายๆคอมเมนต์อ่านหลายๆคอมเมนต์แต่ว่าคือมันก็มีทั้งคนที่บอกว่าแกแบบเออยังไงอะต้องควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้สิต้องแบบไม่ตอบโต้นะไม่แขวนคนอื่นแกก็เป็นประเภทด่ามาด่ากลับเหมือนกันแต่ในฐานะที่แบบว่าพี่เนี่ยก็เอาจริงก็เป็น อินฟลูเอนเซอร์ตัวเล็กๆอะไม่ดังมากเนี้ย เวลาเจอคอมเมนต์เยอะๆอะค่ะที่มันเป็น hate hate speech อย่างเงี้ยคือมันยากเกินที่จะรับได้เหมือนกันนะบางทีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รู้จักเราเลยแล้วทำไมแบบเม้นแบบโอ้โหอยากจะพูดแล้วอยากจะพูดอะไรก็พูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วคอมเมนต์ที่นาเน็กเอามาใช้ในการถามคุณไพวัลย์น่ะคือมันไม่มีคำหยาบนะแต่มันเต็มไปด้วยความเกลียดชังความเสียดสีความกระแนะกระแหนซึ่งตัวเขาเองอะตัวทิดไพวัลย์เองอะเขามีความแบบเขาแผลสดไงฮะแล้วการที่นาเน็กทำแบบนั้นนาเน็กบอกว่าเออดูแลแบบ community ใช่ปะคือมันเหมือนเป็นการเปิดแผลสดเขาอะแล้วก็ขยี้เอาเกลือยีลงไปอะความรู้สึกอะเรารู้สึกคือเห็นสายตาแววตาเขาที่เขาเมาหมัดแบบนั้นอะบอกตรงคือซ้ำเติมไม่ลงนะมันมันเป็นความเห็นใจมากกว่าถ้าคุณทุกคนไปขอให้ไปดูคลิปใน YouTube นะคะแล้วก็ที่พี่ชอบนะ อีกคำหนึ่งเลยของคอมเมนต์นี้นะคะเขาบอกว่า ในภาวะที่ที่ทิดไพรวัลย์เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเขาอะเอ่อควรจะมีหลังบ้านที่เก่งคอยให้คำปรึกษาที่ดีและเข้าใจ crisis management ในการผ่านพ้นแต่ละดราม่าเอออันนี้สำคัญมากๆชอบคำว่า crisis management คือการจัดการในภาวะที่มันวิกฤตหนักๆที่ตอนนี้ไพรวัลย์เขาเจอนะคะคือพี่คือในการทำงานคู่แทนยาหรืออะไรก็เหมือนกันน่ะ crisis management มันจะมีช่วงภาวะที่มันแย่สุดอะไรสุดเนี่ยจริงๆถามว่าไพวันเนี่ยเขาเป็นคนพี่ว่าส่วนตัวเป็นคนคิดว่าเขาเข้มแข็งนะแต่ทีนี้เนี่ยโอเคเขาอาจจะขาดหลังบ้านที่คอยแบบว่าเฮ้ย handle ช่วงนี้ต้องเบาก่อนนะช่วงนี้ you ต้องลดการปะทะนะช่วงนี้ you ต้องแบบใจเย็นลงหน่อยอะไรตรงนี้เขาอาจจะขาดแต่เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะจะทำให้คุณไพวันอ่ะเก่งและเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ขอเป็นอีกแรงหนึ่งที่สนับสนุนนะยังเป็นกำลังใจ support อยู่เสมอค่ะ